7 นิสัยนะคะที่จะทำให้คุณเป็นเศรษฐีหรือเป็นคนที่อารมณ์ดีจากภายในได้ เรามาดูกันนะคะว่า 7 นิสัยในการฝึกฝนตัวเองให้เปลี่ยนแปลงทุกวันนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะก็คือการที่คุณจะต้องรักตัวเองค่ะ หลายคนเนี่ยเวลาต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม หรือช่วยเหลือคนอื่นมีน้ำใจเนี่ยวิธีการที่จะฝึกฝนให้ตัวเองเป็นคนมีนิสัยที่ร่ำรวยหรือมั่งคั่งได้ คุณจะต้องรู้จักรักตัวเองค่ะ รักตัวเองยังรวมไปถึงการที่คุณจะเลือกทานอาหาร เลือกออกกำลังกาย เลือกใช้คำพูดสื่อหรือสิ่งต่างๆที่คุณเสพด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดหรือสิ่งดีๆให้กับตัวเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ ก็คือว่าคุณต้องให้เวลากับสิ่งหรือกับคนที่สำคัญกับเรา ในวันนี้งานเป็นสิ่งที่สำคัญ สิ่งที่คุณทำอยู่รอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญ แต่วันนี้สิ่งที่สำคัญที่สุด คนที่อยู่กับเรามากที่สุด นอกจากตัวเราแล้วก็มีสามี มีครอบครัว มีลูก ทุกวันนี้คุณต้องให้เวลากับคนที่คุณรักให้มากที่สุด เพื่อที่การที่คุณจะเป็นคนที่เป็นคนอารมณ์ดีจากภายใน มีนิสัยที่ดี มีนิสัยที่มั่งคั่งร่ำรวยได้ คุณจะต้องมีเวลาให้กับคนที่คุณสำคัญด้วยนะคะ ข้อที่3ค่ะ การที่เราจะฝึกฝนการที่เป็นคนที่มีอารมณ์ดี หรือเป็นคนดีนิสัยใหม่เนี่ย เราจะต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูค่ะ เห็นคุณค่าซาบซึ้งกับทุกสิ่ง ในวันนี้คนที่เขาสำเร็จล้วนแล้วแต่กตัญญูและขอบคุณในสรรพสิ่งที่เขามี เริ่มจากสิ่งที่เขามีร่างกายหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบข้าง วันนี้คุณจะเป็นคนมั่งคั่งได้ คุณต้องเป็นคนที่มีความกตัญญูและรู้จักคุณที่สิ่งต่างๆที่คุณมีนะคะ ข้อที่4ค่ะ ในวันนี้นิสัยนี้นะคะ นั่นก็คือการมองโลกในแง่ดีค่ะ วันนี้จงระวังคำพูดที่คุณพูด หรือการให้ความหมายกับทุกๆสรรพสิ่งที่คุณเจอ เพราะการที่คุณมองโลกในแง่ดี มันเป็นเครื่องมือที่สามารถทำให้เราออกจากพลังลบได้ง่ายที่สุด และเป็นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกฝนอยู่เป็นประจำ ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีอารมณ์ดี มีนิสัยใหม่นะคะ ข้อที่5ค่ะ การที่คุณจะเป็นคนแบบนิสัยดีได้นั้น คุณจะต้องให้อภัยตัวเองค่ะ ในวันนี้นะคะ หลายคนไม่ยอมให้อภัยตัวเองในอดีตที่ผิดพลาดมาแล้ว ไม่ยอมให้อภัยตัวเองกับเรื่องราวที่ตัวเองผ่านมาแล้ว วันนี้นะคะ การที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าได้ คุณต้องรู้จักให้อภัยกับตัวเองค่ะ แผ่เมตตาให้คนอื่น มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องฝึกฝนนะคะ ข้อที่6ค่ะ สิ่งที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนมีนิสัยที่ดีเยี่ยมได้ คุณจะต้องดูแลร่างกายตัวเองให้ดีค่ะ ในวันนี้นะคะ หลายคนมองข้ามมัวแต่ไปโฟกัสสิ่งภายนอก แต่คุณรู้ไหมคะว่าร่างกายของเราคือสิ่งที่อยู่กับเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ในวันนี้ถ้าคุณต้องการเป็นคนที่มีนิสัยใหม่ มีหน้าตาทางการเงิน หรือมีสิ่งที่เขาเรียกว่าเศรษฐีมีความมั่งคั่งกัน คุณจะต้องเป็นคนที่ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเสมอค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในวันนี้คุณจงเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะแต่ละคนต้นทุนไม่เท่ากัน การลงมือทำก็ไม่เท่ากัน บันไดของคุณอาจจะอยู่ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 แต่ถ้าคุณไปมองคนอื่น ขั้นที่ 9 ขั้นที่ 10 แล้วคุณรู้สึกเปรียบเทียบ วันนี้คุณจงเปลี่ยนโฟกัสนะคะ คุณจงโฟกัสที่ตัวเองและเลิกเปรียบเทียบค่ะ เพราะมันจะทำให้เรารู้สึกมีพลังงานลบ และรู้สึกเกิดทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าทำไมเรายังทำได้ไม่ดีนะทำไมเรายังไม่ดี เราจงอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ถ้าวันนี้คุณต้องการเปรียบเทียบจงเปรียบเทียบเพื่อเป็นแรงผลักดันให้คุณ แต่อย่าเปรียบเทียบเพื่อดึงพลังเราลงต่ำนะคะสำหรับวันนี้นะคะ 7 นิสัยนี้คุณสามารถนำไปฝึกฝนและนำไปใช้ได้ว่าวิธีไหนหรือข้อไหนบ้างที่คุณควรจะเพิ่มนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีนิสัยใหม่ที่ดีเยี่ยมค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากไว้แค่นี้ค่ะ